ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่249อยากยั่วก็จงยั่วอย่างใจกล้า เจียงหลีคาดไม่ถึงว่าวันหนึ่งตัวเองจะมาร้องให้ขี้มูกโป่งในอ้อมกอดของลู่เจี้ย อีกทั้งตอนท้ายยังให้เขาประคองกอดกลับห้องอีก เจียงหลีนั่งไขว่ห้างบนเตียงของลู่เจี้ยเหม่อมองกระถางกล้วยไหมที่อยู่ข้างเตียงด้วยดวงตาแดงก่ำและอยู่ในห้วงอารมณ์เศร้าหมอง อาจจะกล่าวได้ว่าหลังจากนางกลับชาติมาเกิดในโลกใบนี้ความปรารถนาอันแรงกล้าที่สุดคือการได้กลับไปหามู่ชิงเกอ แล้วตอนนี้ล่ะ กลับทิ้งโอกาสของตัวเองที่จะได้กลับไปกับมู่ชิงเกอเสียแล้ว เสียใจหรือลู่เจี้ยนั่งลงข้างนางพร้อมกับเอ่ยถามเสียงแผ่วเบา เจียงหลีส่ายหน้าช้าๆเพียงแต่ในสายตาไร้ซึ่งแสงสว่างแห่งอนาคตท่าทางนางเช่นนี้ทำเอาลู่เจี้ยนึกสงสารแต่ลึกๆก็แอบดีใจที่นางไม่ได้จากเขาไปไหน เขาหลุบสายตาต่ำปกปิดความเห็นแก่ตัวของตน ลู่เจี้ยประชดตัวเองในใจลู่เจี้ยเอ๋ยลู่เจี้ยรู้ทั้งรู้ว่าเจ้ามีชีวิตได้อีกไม่นานยายกลับเห็นแก่ตัวหวังให้นางเคียงข้างกายอยู่ทุกเมื่อเชื่อยามทั้งยังหวังให้นางเกี่ยวดงกับตระกูลลู่อีก บางครั้งลู่เจี้ยมีอาจแยกแยะได้ชัดเจน เขาอุตส่าห์ทำทุกหนทางเพื่อให้เจียงหลีเข้ามาในตระกูลลู่เพื่อให้นางคุ้มครองตระกูลลู่ในวันข้างหน้าด้วยเหตุนี้สามารถพิสูจน์ระหว่างเขากับนางเคยมีความเกี่ยวข้องกัน คนตายเสมือนดั่งตะเกียงที่มอดดับเขาไม่อยากให้เจียงหลีลืมเขาอย่างรวดเร็วในยามที่เขาจากไปแล้ว เช่นนั้นเขาจึงเห็นแก่ตัวทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เจียงหลีลืมเขาลง ลู่เจี้ยจู่ๆเจียงหลีก็เอ่ยเรียกชื่อเขา ลู่เจี้ยเก็บซ่อนความสับสนไว้ในใจแล้วหันมามองนาง หืม ข้าทรมานจังเลย เจียงหลีพูดพลางโถมร่างใส่เขา ลู่เจี้ยประหม่าในใจรีบเอ่ยถามเจ้าป่วยอีกแล้วหรือ เจียงหลีกระพริบตาปริบๆปีนป่ายบนร่างกายของชายหนุ่มใช่น่าสิข้าป่วยแล้วเจ้าต้องช่วยข้าคลายความเจ็บปวด เมื่อได้ยินคำพูดของนางแววตาลู่เจี้ยก็จมดิ่งรู้ดีนางแค่โกหกเพื่ออยากเอาเปรียบเขาเท่านั้นแม่นางผู้นี้นี่เมื่อครู่ยังเสียใจที่ต้องจากกับสหายอยู่เฉยเผลอนิดเดียวก็บังอาจลักกินเต้าหู้เขาจนได้ ทันใดนั้นลู่เจี้ยถูกผลักอย่างแรงจนล้มลงบนฟูกนอนโดยไม่ทันตั้งตัว แต่ผู้มาดร้ายกลับถือโอกาสนี้ปีนคร่อมทับร่างของเขามิให้เขาได้ขัดขืน ลงมาลู่เจี้ยเอ่ยเสียงเรียบ เจียงหลีกลับไม่สนใจนางหยิบหยกขาวออกมาจากลำคอของนางแล้วแกว่งไปมาตรงหน้าเขาเจ้าทำได้อย่างไร ลู่เจี้ยไม่ปริปากพูด เจ้าอย่าคิดว่าข้าไม่รู้จี้หยกนี้ไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันจู่ๆเจียงหลีรู้สึกตระหนกใจ ผู้ชายคนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรต้องปิดบังขนาดนี้เชียวหรือ เพื่อเก็บพลังพวกนั้นเอาไว้ในจี้หยกเจ้าต้องทรมานตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าใช่หรือไม่เจียงหลีจี้ถาม เปล่าลู่เจี้ยเอ่ยตอบ เจียงหลีมองเขาอย่างกลุ้มใจและบังคับให้เขาเผชิญหน้ากับตนเองคนบ้าดีกับข้าขนาดนี้เพราะอยากให้ข้าไม่มีวันลืมเจ้าใช่หรือไม่ แววตาเจียงหลีวูบไหวเล็กน้อยลู่เจี้ยขำออกมาหลีเอ๋อฉลาดจริงๆเรียกข้าว่าท่านอาเจียงหลีเอ่ยอย่างเกรี้ยวกราด ลู่เจี้ยยิ่งหัวเราะชอบใจได้ท่านอาเช่นนั้นท่านอาลงไปจากตัวของเจี้ยได้หรือไม่ท่าทางเยี่ยงนี้ดูมิสำรวมนัก เจ้าฝันไปเถอะเจียงหลีสบถเสียงเย็นแล้วโน้มศีรษะลงไปขบเม้มริมฝีปากของเขาอย่างรุนแรง นี่ไม่เรียกว่าจูบแต่เรียกว่ากัดเพื่อเอาคืนต่างหากล่ะ เจียงหลีขบกัดรุนแรงเพราะนางโกรธลู่เจี้ยไม่ว่าอะไรก็แบกรับเองทุกอย่างนางเกลียดตัวเองที่ไร้ประโยชน์รู้แก่ใจว่าลู่เจี้ยมีชีวิตได้อีกไม่นาน นางก็ได้แต่มองเขาที่เวลาเหลือน้อยลงไปทุกวัน ลู่เจี้ยเจ้ามอบตัวเองให้ข้าเถอะ ระหว่างริมฝีปากยังแตะกันจู่ๆเจียงหลีก็พึมพำประโยคนี้ออกมา ลู่เจี้ยซึ่งอยู่ภายใต้การนำของนางหลังจากได้ยินคำนี้กลับเบิกตาโตแล้วผลักนางออกจากตัวเอง หลีเอ๋อเจ้าบ้าไปแล้ว ริมฝีปากของเขาแตกมีรอยเลือดซึมออกมา แต่เขากลับเหมือนไม่รู้สึกเจ็บแล้วจ้องนางเขม็งทั้งตกตะลึงและประหลาดใจ เพราะเหตุใดนางถึงได้พูดออกมาเช่นนี้ เจียงหลีขยับเข้าไปใกล้เขาเจ้าอยากให้ข้าอยู่ในตระกูลลู่ตลอดไปมิใช่หรือหากเจ้ากับข้ามีความสัมพันธ์กันบางทีอาจมีทายาทให้กับเจ้ามันมิใช่การตัดไม่ขาดจากตระกูลลู่หรอกหรือ เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ลู่เจี้ยมีสีหน้าเย็นชา ข้าไม่หยุดเจียงหลีมองเขาอย่างดื้อดึงเจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ใช่เด็กๆแต่ร่างกายของเจ้าตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ดีลู่เจี้ยกล่าวน้ำเสียงเคร่งขรึม เจียงหลีหัวเราะเจ้ากังวลเรื่องนี้เองหรือ ลู่เจี้ยอึ้งค้างมิรู้ว่าควรจะตอบอย่างไร หากข้าบอกเจ้าว่าข้าไม่แยแสเลยสักนิดละตอนนี้ข้าต้องการเจ้าละในขณะที่เขากำลังตกตะลึงอยู่นางก็รีบโถมกายเข้าไปโน้มคอของเขาลงมาบดจูบริมฝีปาก ลู่เจี้ยตัวแข็งทื่อสมองสั่งให้เขาดันกายดรูนี้น้อยผู้นี้ออกไปแต่ร่างของเขากลับขยับไม่ได้อยากจะกระชับกอดให้แน่นขึ้นอย่างอดใจมิไหว ท่านอาลู่เจี้ยแทบจะใช้สติสุดท้ายที่เหลืออยู่ตะโกนเรียกชื่อนี้ออกมา เดิมทีคิดว่าจะดับความบ้าคลั่งของนางได้ แต่หลังจากที่เจียงหลีได้ยินเข้ากลับสบถออกมาช่างท่านอามันสิ เอออะ ร่างกายที่แข็งเกร็งของลู่เจี้ยพลันผ่อนคลายลง นางต้องรู้สภาพร่างกายที่แท้จริงของตนเองแล้วแน่เลยถึงได้บังอาจเช่นนี้ ริมฝีปากของเจียงหลีอ่อนนุ่มและหอมหวาน รสชาติที่ซึมซับเข้ากระดูกเช่นนี้ได้กัดกร่อนสติสัมปชัญญะของลู่เจี้ยไม่หยุดหย่อน มือทั้งคู่ของนางยังสอดเข้าไปในสาบเสื้อของลู่เจี้ยอย่างซุกซนจุดไฟไปทั่วสรรพางกาย ร่างอันเย็นเฉียบของเขาบัดนี้กลายเป็นร้อนลวกร่างกายราวกับถูกแผดเผาด้วยไฟที่โหมกระหน่ำเอาแล้วแล้ว ลู่เจี้ยหัวเราะอย่างขมขื่นในใจจากนั้นโอบเอวคอดของเจียงหลีไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้างจากนั้นพลิกกายกดเจียงหลีเอาไว้ใต้ร่างหลีเอ๋อนี่คือสิ่งที่เจ้าเลือกเองนะ เจียงหลีกระตุกยิ้มมุมปากข้ารอวันนี้มานานแล้ว ตุ้ม คำพูดนี้เหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หมดขีดความอดทนเส้นสุดท้ายในใจของลู่เจี้ยเขาเริ่มประทับจุมพิตริมฝีปากของนางก่อนเกี่ยวกระวัดรัดรึงอย่างไม่หยุดพักหายใจนิ้วเรียวยาวสวยอันสั่นเทาเปลื้องเสื้อผ้าของนางอย่างอ้อยอิ่ง เสื้อคลุมบนร่างของเจียงหลีถูกปลดทิ้งไว้ล่างเตียง เสื้อคลุมตัวใหญ่ของลู่เจี้ยก็ถูกเจียงหลีถอดออกทิ้งไว้ข้างๆเช่นกันผิวเนื้อของทั้งคู่ต่างร้อนรุ่ม ในกระโจมที่อบอ้าวร้อนเสียจนเหงื่อไหลพรากขณะนี้ได้ยินเสียงหอบหายใจถี่กระชั้นเล็ดลอดออกมา ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากข้างนอกราวกับน้ำเย็นอ่างใหญ่สาดใส่ลู่เจี้ยตั้งแต่หัวจรดเท้า นายน้อยใต้เท้าเงาพาหยวนหวังมาขอรับ ลู่เจี้ยได้สติกลับคืนทันทีแล้วรีบลุกขึ้นให้ห่างจากเจียงหลีเขามองเสื้อผ้าที่กระจัดกระจายและหญิงสาวที่เปลือยท่อนบนแล้วแอบคิดใจอันตรายมากเขาเกือบพรากความบริสุทธิ์ของเจียงหลีไปเสียแล้ว ลู่เจี้ยเจียงหลีกัดฟันมองเขานึกโมโหในใจ กว่านางจะยั่วเขาได้ถึงเพียงนี้มิใช่เรื่องง่ายแล้วยังจะไม่สำเร็จอีกไม่ว่าใครก็ตามนางขอฝากเอาไว้ก่อนเถอะ ข้าจะออกไปก่อนลู่เจี้ยหยิบเสื้อคลุมตัวกว้างขึ้นมาแล้วรีบลงจากเตียงออกไป จ้องมองหลังของคนที่ราวกับกำลังหนีเจียงหลีเต็มไปด้วยความโกรธนางรวบกำปั้นทุบเตียงอย่างแรง ตุ้ม ลู่เจี้ยที่เดินออกไปได้ยินเสียงเตียงดังสะเทือนให้หลังเขาหยุดชะงักครู่หนึ่งในที่สุดก็ยังเลือกเดินออกไป
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ